เราวง adonis ครับผม
ครับ
วันนี้ มาห้องบันทึกเสียง
อืม
Music Studio นะครับผมชื่อห้องอยู่สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับ
หรือห้องอัดเพลง
เข้ามาข้างใน อยู่ซอยยี่ห้าไม่รู้ซอยอะไรจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไร เข้ามาซอยร้อยหนึ่งทับหนึ่งเดี๋ยวก็เจอแล้วแหละ ครับ ก็ นะ เราก็ เตรียมตัว เพื่อให้ทุกคน ได้ฟังซิงเกิลของพวกเรานะครับผม ก็ ทำด้วยกันก็กี่เพลงไม่รู้ เดี๋ยวเราปล่อยไปทีละเพลงแล้วกันนะครับ รอติดตามได้นะครับ ตอนตอนนี้แดดร้อนมาก
ก็ หนีน้ำท่วมมาด้วยล่ะ บ้านน้ำท่วม ยังไงก็ อย่าลืมนะครับผม รถพวกเราครับสามคัน
ชีวิตเราแม้จะต่างกันแต่ไม่มีใครคิดที่จะจบตรงนี้
สาวส่วนตัวครับโมเดลนี้ มาก็ดูสภาพของทุกคนแล้วก็ เหนื่อยและน้อยมาก
มาทำอะไร
แต่ละคนนอนน้อยมากเลย แต่ก็ยังไงก็ ขอให้พวกเขาทำเต็มที่ครับผม จะสูงขึ้นใช่ไหมคะแนน
มือกลอง ทำไมอ่ะ ถอดเสื้อทำไม
ปรับกองเลยฮะ
ปรับกลองอยู่เหรอ
ปรับกอง
อันนี้เป็นสไตล์ของมือกลองปะคะ
ครับผม
ชอบถอดเสื้อถอดผ้านะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ระหว่างรอเช็คเครื่องครับ ก็ เอาการอยู่เหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอะคะ
กองเรื่องมาก ปรับนู่นปรับนี่หมดแล้วครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
นิดหน่อยตื่นเต้น
ตัว
อะไรคือนิดหน่อยอะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตั้งแบบนี้
มือกลองเรื่องมากน่ารำคาญไหมคะ
ไม่ครับก็
ทำให้มันดีๆมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละครับ
ไอ้ยะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
รออัดครับนี่ตั้งสายกีตาร์อยู่ครับ
อืม
ปัญหาเยอะ <laughs> มือกลองมันเยอะ
รู้สึกยังไงมั่งว่าวันนี้จะมีซิงเกิลแรกของเราแล้ว
ก็ดีใจครับตื่นเต้น ก็อดทนกันนิดนึงนะครับ ก็เร็วๆนี้แหละ ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนว่าซิงเกิลเป็นอะไรนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะครับ
แล้วคิดว่าเพลงอะไรจะปล่อยเพลงแรกคะ
เพลงที่ปล่อยเพลงแรก เป็นเพลงชื่อว่าสักวันต้องเป็นเรานะครับ
อืม
ก็เป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของคนในการเดินทางตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่จะขัดแย้งนิดนึงคือแบบ เพลงนี้จะเข้าข้างตัวเองนิดนึง
อืม
คือจะใช้ความคิดตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เชื่อในสิ่งที่เราอยากทำครับเชื่อตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม อืม เพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนหรือเปล่า
อ๋อแต่งจากชีวิตตัวเองนะครับ
อืม
คือก็รู้ว่า เขาแนะนำมาก็ฟังแต่บางทีเรื่องที่มันไม่ถูกเราก็ ใช้ความคิดตัวเองแล้วก็ไม่ควร ที่ให้ใครมากีดเส้นทางเดินเวลาเราทำตามความฝันของเราครับ
เพลงนี้ใครแต่งคะ
ผมเองครับ
โอ
คนแต่ง
้
แบงค์ขอแบงค์ขอฟังหน่อยกอง ไอ้แบงค์ขอฟังในกอง ขอฟังในกองมี่เดี๋ยว กีตาร์อย่าเพิ่ง ผมขอฟัง
ตอนหลังอะมันจบเร็วเกินไปว่ะ
ผิดปะวะ
ยิ่งลืมก็ยิ่งจำ เหมือนมันหายไปห้องหนึ่งถ้าจำไม่ผิด
ไม่หายนี่กูนั่งนับอยู่
ทำในสิ่งที่ต้องการ รู้ว่าเขานั้นคิดกันอย่างไร ขอได้ไหมแค่เพียงสักครั้งหนึ่งขอ แค่ได้เพียงลองเข้าหามัน เมื่อกันยังไงก็แค่ได้ทำถึงเมาฝัน จะไกล
เนี่ยที่จริงต้องตีลาย
เออ
จ้า แล้วกูค่อยมาตี
ขอได้ไหม แค่ลองสัก เป็นคนไม่เอาไหนไม่เคยได้คำชมจากใครใคร
ครับผม อัดเพลงเสร็จแล้ว กลองกับเบสสองคน เหลือกีตาร์กับร้อง เหลือมันคนเดียว พวกเราอัดเสร็จแล้ว กิริยาของคนอัดเสร็จครับ ลองลอง
เอาไว้ให้เอามีเอาไว้มันเท่ๆจะได้
เวลา ที่ผ่านไปรวดเร็ว พร้อมกับเธอที่จากไป และคงจะไม่ย้อนมาเธอจะต้องยอมก็เท่านั้นยังไม่ลืมเรื่องราวในวันนั้น
เธอ มันยังไม่ลืมเรื่องของเรา ยังคงนั่งดูรูปของเรา
ชีวิตเราแม้จะต่างกันแต่ไม่มีใครคิดที่จะจบตรงเนี้ย
ชีวิตเราแม้จะห่างกันแต่ไม่มีใครคิดที่จะไม่สนใจ
รู้ว่าฉันมันคนเลวไหลแต่ฉันก็มีความฝันที่จะทำ
ก็ วันนี้มาทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สาวเอ่อ
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณหกเจ็ดชั่วโมงได้ตั้งแต่เช้านะครับนี่ก็หกโมงได้แล้วมั้งครับ ถือว่าทั้งวันเหนื่อยมาก รอติดตามของพวกเรา เร็วๆนี้นะครับเราเจอกันครับผมชาวโลก adonis บาย
ขอแค่ได้เพียงลองเข้าหามัน ไม่ว่าเย็นยังไงก็แค่ได้ทำถึงแม้ว่าฝัน จะไกล ก็แค่ลองดูและฉันจะทำให้ขอแค่ได้เพียงลองเข้าหามัน ไม่ว่าเย็นยังไงก็แค่ได้ทำถึงแม้ว่าฝัน จะไกล